สการเจ้าค่ะ
เออก็นั่นแหละของปลาไหลนะ จ้าเจริญพรเจริญพรจ้า
ยากบ่เจ้าค่ะ
ก็คุยได้อยู่จ้าคุยได้อยู่
FC เพิ่นนั่นถามมาหลายหลายผู้ลางคนเพิ่นว่างวดว่างหันนั่นเลขอันทางหลวงพี่เขาเด้คือบ่ตามในสาวบ้านนาพะนะ
แม่นได้ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ป๊าดบ่
เข้าเลขฝันก็เข้าเลขไห้ก็เข้า
แสดงว่างวดว่างหันฝันดีบ่เจ้าค่ะ
แม่นฝันแล้วก็ตีเลขเป็น04เลย
อุ้ยได้หลายตัวกะซั่น
จ้า
ทางพุ่น
อันอาตมาบ่ได้ซื้อดอกอาตมา
ให้แต่ FC นั่นบ่
ห่วงเฮ็ดงานแหม
อ๋อ
แม่นจ้ะแต่คนในบ้านเขาก็ถูกอยู่คนในบ้านเขาก็ถูกบนถูกล่างนั่นน่ะจ้ะ
อืมเจ้าค่ะงวดนี้ฝันหยังบ่น้อเนาะ
จ้ะ อัน ฝันอยู่แต่มันก็บ่ได้เชิงว่าสิได้คือจังงวดบางหันแหมจ้ะ
ว่าจั่งใดล่ะเจ้าค่ะ
อาตมาก็ลืมว่าแต่เฮ็ดแต่งาน
อืม
เดี๋ยวรอใกล้ๆมื้อก่อนเนาะเลขฝันเนาะจ้ะ
จ้ามื้อนี้ก็
ใกล้ๆมื้อก่อนจ้ะ
28เนาะเจ้าค่ะเนาะ
แม่นจ้ะแม่นเพราะว่าอาจจะมื้อแลง น่าสิฝัน
วันพระวันโกนพอดีล่ะ
อาจจะฝันดีแม่นจ้ะเพราะว่ามื้อวันพระ
อืม อืม
จ้ะรอเบิ่งมื้อแลงจ้ะ
เจ้าค่ะอัน
แต่เลขจ้ะแต่เลขอาตมาปล่อยตามหวยกับ ให้เข้าไปแล้วนะ
จ้าตัว
จ้ะบางคนก็ทักมา ไอ้ไลน์ส่วนตัวก็มี
จ้าได้ตัวใดน้องวดนี้ตัวเลขคิดมักแหมเจ้าค่ะ
จ้ะ อาตมามีมักอยู่สามคู่แม้ถ้าสองตัวเนาะแต่ก็ให้
จ้า
ไปอันนี้เด่นเอาเนาะจ้ะ
จ้า
ส่วนตัวเลขอาตมาให้ก็มี26 27 28นี่ล่ะ
26 27 28
แม่น
อื
จ้ะแต่
ม
อาตมามักสุดเลยก็คือ26นั่นแหละจ้ะ
อืมเน้นสุดคือ
คือจัง งวด
จ้า
แม่นคือจังงวดบางหันแหละงวดบางหันอาตมาให้30 31อาตมาก็วงกลมให้31
นี่มันขี้ร้ายคักเด้เจ้าค่ะ
แม่นอัน เลขความฝันอาตมาก็ไปบอกไปเผาไอ้ศพอยู่บ้านจานอาตมาก็บอกเขาเบิดงานตัวบอกพี่แพ้บอก
แสดงว่า
เขาเบิดงาน
เขาเจ้าถูกหลายเดะนี่เนาะ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่อาตมาก็บอกไป30 31นั่นล่ะ
อื
ไปเผาผีบ้านจานนั่นจ้ะก็ไปเพิ่นนิมนต์ไปก็บอกเลขเพิ่นแค่สองชุดแค่นั้นแหละ 30 31
ม โอ้เพิ่นนิมนต์ไปงานศพก็เลยบอกเขาเจ้าก็เลยถูกกันเบิดเดะบัดนี้ อืมอันเริ่มเฮ็ดอันกุฏิกลางน้ำบ่เจ้าค่ะ
จ้ะ อาตมาลองเฮ็ดเบิ่งซั่นเด้ว่าเอ๊ะมัน น่าสิเฮ็ดได้อยู่นะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งถ้าว่าเฮ็ดแล้วออกมางาม แล้วก็อันนี้คืออาตมาก็สิเฮ็ดให้พระอีกจักสองหลัง เพราะว่าพระสิมาอยู่จำพรรษานำหลายอยู่
อืม อ๋อเจ้าค่ะแต่ว่าอั่นกำแพงก็ทันได้แล้ว
จ้ะ จ้ะพอดีอาตมาก็เริ่ม ก็เหลืออยู่ประมาณ100กว่าช่องนี่แหละ
อืมแสดงว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อาตมาก็ สั่ง แม่นอาตมาสั่งเหล็ก สั่งแบบพิมพ์กำแพงสำเร็จแหมจ้ะ
อ๋อ
สั่งของมาแล้วก็ให้แม่ครัวมากุยมาหยังเรียบร้อยแล้วก็จิให้พระอยู่จำพรรษาแล้วซอยกันเฮ็ดไป ทีละนิดทีละหน่อยไป
อืม
คิดว่าช่วงพรรษาก็น่าสิแล้วอยู่
อ๋อ เจ้าค่ะ
เพราะว่าสั่งแบบพิมพ์สำเร็จไหม
จ้ะ
สั่งแบบพิมพ์ที่เขาบ่ต้องก่อบ่ต้องฉาบนะก็คือเอา ปูนเทเลยนะแล้วก็สำเร็จออกมาสำเร็จเลยนะจ๊ะ
อืม อืมเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะแม่นได้บอกบุญทาง FC ต่อค่ะเพิ่นมีFC สายบุญค่ะเพิ่นอยากร่วมทำเนาะก็สิได้แบบเป็นสะพานบุญจั่งซี้แหมเนาะเจ้าค่ะเนาะ ค่ะแม่นได้ร่วมบุญ
จ้ะกำแพงอาตมาถ้าเฮ็ดรอบ กำแพงรอบนี้ถ้าได้เฮ็ดก็คือสิ จดกันเลยแหละจ้ะ
อืมจ้ะ
ก็อยากให้มันจดกันให้มันแล้วแม่จ้ะ
ค่ะอู้
ก็สิเร่งเฮ็ดให้มันจดกันนั่นแหละ
วัดบักอย่างใหญ่นี่แสดงว่ากำแพงจุดกันนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะเจ้าค่ะเบิดทางงบนี่
แม่น
อืม
18ไร่เกือบ19ไร่
อืมสาธุเด้อเนาะให้ FC แฟนช่องกันนี่ล่ะงวด
จ้ะ
เลขก็มีส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะงวดนี้เนาะที่ให้มานี่
แม่นจ้ะ แม่นแม่นจ้ะ
26 จ้า
สามตัวอาตมาก็มัก872เด้มัน
872สำหรับ3ตัวนี่ 872แม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น จ้ะแม่นแม่น
แต่ว่าก็สองตัวก็มี26 27 28แค่นี้เนาะเจ้าค่ะ
จ้ะแม่นจ้ะ
อืมค่ะ
แต่ใจมักถ้าให้อาตมาวงก็อาตมาก็วง26กันแหละจ้ะ
อืมอันนี้ความชอบเนาะเป็นตัวเลขที่ชอบเฉยๆเนาะเจ้าค่ะอื
แม่น แม่นแม่นมัก31หลายอาตมาก็วงให้31
ม อืมเจ้าค่ะ
มันก็ออก31ตรงๆเลย
จ้ะจ้ะ
บ่ได้กลับซ้ำจ้ะ
ก็ถือว่าเลขขี้ฮ้ายเติบเดะเนาะจ้ะ31นี่เนาะออกเนาะ แต่ก็ออก
แม่นพอดี พอดีมันเป็นเลขตรงกับเลขทะเบียนวัดอาตมาเนี่ยทะเบียนวัดอาตมามัน131 อาตมาก็ฝันเกี่ยวพร้อมแล้วก็
อืม จ้ะ
มันมีงูเห่าใหญ่ออกมาจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อ๋อ
มันเลื้อยออกมา
เจ้า
ตอนเลขออกพอดีอาตมาก็เลยว่าเอ๊ะปกติมันบ่เคยออกมาจักเทื่อ มันออกมามื้อก่อนเลขออก ทะเบียนวัดบ่อาตมาก็เลยแฮงมักเป็นไงเลยซัก
เพิ่นมาให้โชคคักเนาะเทิงบนเทิงล่างเนาะ
จ้าแม่น
อืม
มันออกจากท้าวเวสเลยเด้จะบ่รู้ออกมาจังได
อ๋อเจ้าค่ะ
มันเลยออกมาจากท้าวเวสเลย
เจ้าค่ะ
จ้า
จั่งใดงวดนี้คันฝันจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่เด้อคันโค้งสุดท้ายเจ้าค่ะ
จ้า
คันว่าฝันจั่งใด
จ้าถ้าฝันจังไดเดี๋ยวอาตมาทักไปบอกเด้อ
ค่ะแม่นว่าได้บอกบุญทาง FC แฟนช่องซั้นดอกเจ้าค่ะ
จ้า
เอาคันซั้นให้ศีลให้พร FC แฟนช่องแหน่ค่ะแม่นผู้สายบุญเพิ่นร่วมบุญร่วมสร้างจ้า
จ้าจ้าจังไดก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม สุผู้สุคนเนาะที่ได้มาติดตามอาตมาหรือได้มาเห็นคลิปนี้เนาะก็ขอให้ FC ทุกคนเลยจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำๆรวยๆสุขสุขคนเถิด
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
จากฟังเสียงสัมภาษณ์ทางหลวงพี่มีเซ้นส์แล้วเด้อพี่น้อง กะตามนี้เลยจ้า ตัวเลข FC แฟนช่องขอให้สาวบ้านนาตามกะตามให้แล้วเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญสาวบ้านนาจะปักหมายเลขบัญชี ร่วมสร้างกำแพงแล้วก็ร่วมสร้างกุฏิกลางน้ำพี่น้อง ร่วมบุญกันได้เบิดสู่ผู้สู่คนบาท 2 บาทจ้ะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ทางหลวงพี่เพิ่นให้มา 872 เด้อ เลข 3 ตัวนี่ให้ตัดเล่นนำจ้า สำหรับเลข 2 ตัวมี 26 27 28 แต่ทางหลวงพี่เพิ่นวงกลมให้เม็ดเดียวคือ 26 จ้ะ ร่วมทางวัดได้นี่คือตามหมายเลขบัญชีทางวัดโดยตรงจ้ะ ธนาคารกรุงไทย 288 026 5967 288 026 5967 รอค่ะ รอฟังว่าทางหลวงพี่เพิ่นจะฝันหยังบ่ รอฟังความฝันเด้อพี่น้องจ้า กะสายบุญได้ยินได้ฟังกันร่วมบาท 2 บาทได้เบิดพี่น้อง สร้างบุญจ้า เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ เปิดค่าการมองเห็นจ้า นั่นแหละตามนี้แล้วเด้อค่ะ FC ค่ะ ตามให้แล้วจ้า รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ